ฉันแค่แนะนำเธอเป็นแฟนก็เท่านั้น
สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับ Versace เหมือนเดิมนะครับผมก็คือ คลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็ขอบคุณไปทาง คุณเดชเจ้าของตัวด้วยนะครับผมที่ ให้ยืมนะครับผม ID นะครับผมตัวหมัดเด็กพาวนะครับผม นะครับผม ก็คือตัวนี้เนี่ยนะครับผมที่ผม ได้มาทำ test นะครับผมให้เพื่อนๆดูนะครับผมคลิปนี้นะครับผม test damage นะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาตัว หมัด DEX ตัวเนี้ยนะครับผมหมัดแดนพาวหมัด DEX พาวตัวเนี้ยนะครับผมไปบอสด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวดูกันนะครับผมว่ามัน มีผลมากน้อยแค่ไหนซึ่งผมยอมรับเลยนะว่าผมยังไม่เคยนะครับผมที่จะเอาสายหมัดไปบอสนะครับผมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปล่าบอสให้ดูนะครับผมอ่ะโอเคคือคลิปนี้เรามาพูดถึง damage กันก่อนนะครับ อาวุธที่ใส่นะครับผมเป็นหมัดแดน DEX บวก10นะครับผมอัตราการโจมตี 2% นะครับผม นะครับ แล้วก็เป็นเซต200นะเป็นเซต200บวก9นะครับซึ่งเซตตัวนี้ผมไม่ได้นำเสนอนะครับผมวันนี้เอามานำเสนอ damage นะครับผมจะใส่เซตอะไรก็ได้คือเขาทำไว้2เซตนะคนนี้นะครับผมคุณเดียก็ทำไว้2เซตนะครับผม มีเซต185เซต193 185นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใส่เซตนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันบวก DEX เพิ่มด้วยนะ เซตล่างก็บวกนี่นะครับเหมือนกันแหละนะแล้วก็ประดับนะครับผมก็ครบนะแต่ว่าจะขาดไฟฟ้านะครับผม นะครับผม4ชิ้นนี้จะขาดไฟฟ้าหมดเลยนะครับผม ซึ่งพลังโจมตียังไม่ buff เนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่800นะครับ68นะครับผมเดี๋ยวผมจะมา buff ให้ดูก่อนนะครับ
ฉันคงต้องเดินกลับหลังแล้วไปนอนหลับฝันว่าเธอเป็นเขา
โหหมัดนี่มันแบบ buff เยอะจริงๆนะทุกคน <laughs> โอเคครับพอ buff แล้วเนี่ยนะครับผม damage ขึ้นมาอยู่ที่ 1,200 นะ นะครับผม เฮ้ย buff เยอะดีอ่ะ น่าสนุกน่าสนุกนะครับ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลอง damage กันเลยดีกว่านะครับก็ damage ที่ใช้นะครับผมจะเป็นพาว DEX เลยนะครับผม status ที่คุณเดย์เขาลงเนี่ยนะครับผมจะเป็นพาวส่วนหนึ่งนะครับผมแล้วก็นำไปที่ DEX ค่อนข้างเยอะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง skill กันครับ skill ที่1จะเป็นของพาวนะครับ โอ้โห900นะแรงนะ822นะครับ แรงแรงแรงนะครับ buff แม่งเยอะมากเลย <laughs> นะครับ โอเคครับต่อครับ ก็แรงนะทุกคนนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ 800-900 นะครับผมนะแต่ทีเนี้ยคือข้อเสียนะครับผมมันไม่เหมาะกับ war นะครับผมมันไม่เหมาะกับ war เพราะอะไรเพราะดูคุณดู skill ดิ skill อ่ะมันมีตีไกลอยู่แค่นี้อ่ะสมมุติว่าจังหวะเข้า fight อย่างเงี้ย คือเนี่ย แล้วถามว่าในเซิร์ฟอะคนที่จะเล่นสายเนี่ยคือมันน้อยส่วนมากเขาโถมไปทางปิ้นเห็นไหมฮะอันนี้คือจุดข้อด้อยนะครับผมของหมัด dex พาวนะครับหนึ่งคือไม่มีคนเล่นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดจะเอา หมัดสายนี้ไป war อะ มันเกิดผลประโยชน์น้อยนะครับผมนะครับแล้ว skill มันไม่ค่อยหมูด้วยนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับผม ครับ แล้วยิ่ง damage 800ด้วยแล้วยิ่งไม่มี combo ด้วยคือยิ่งเล่นยากนะครับผมอันนี้ก็คือสาเหตุว่าทำไมถึงไม่มีคนเอาไป war นะทุกคนนะครับผมซึ่งคลิปก่อนหน้านั้นผมก็พูดไปแล้วนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยคือผมได้ตัวมานะครับผมทดลองให้เพื่อนๆดูเลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวมันเป็นเน้นพวกบอสมากกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปลองตีบอสให้ดูนะครับผม ในคลิปหน้านะอันนี้คือผมเอามา test damage ให้ดูนะครับก็ถือว่าถามว่าแรงไหมแรงนะ800-900เนี่ยแรงเลยแหละนะครับผม นะครับแต่ว่า skill อ่ะมันไม่อำนวยในการเข้า fight หรือเข้า war นะครับอยู่ดีเนี่ยระยะกะ skill เนี่ยสมมุติว่าเราวิ่งมาเงี้ยเราจะเข้า fight เนี่ยเราต้องเข้าไปใกล้ขนาดเนี้ยแล้วกว่าจะเข้าไปถึงอ่ะเขายกโดดเรามาแล้วก็แตกแล้วใช่ไหม นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมโอเคทีนี้เพื่อนๆเห็น damage แล้วเนาะนะครับผมว่าทำไม คนถึงไม่ค่อยเล่นสาย dex พาวในการ war เท่าไหร่นะครับผม นะครับ แต่ถามว่าแรงไหมสำหรับผมผมว่าแรงนะแรงแรงแรง นะครับนี่ยังไม่รวมกล่องยังไม่รวม friend ยังไม่รวมอะไรอีกนะ แต่อย่างที่ผมบอกอะคือ skill มันไม่อำนวยในการที่จะ war ในการที่จะเข้า fight นะครับผมเขาอยู่กันตี้สองตี้อย่างเงี้ยเวลา war เขาอยู่กันสองตี้อยู่แล้วอยู่ดีคุณจะไป skill นี้เหรอใช่ไหม มันจะตายสักกี่ตัวใช่ป่ะครับ นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็คือเหตุผลหลักๆนะครับผมที่ไม่ค่อยมีคนเล่นหมัดสายนี้กันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวผมเอาตัวเนี้ยนะครับผมไปล่าบอสนะครับ นะให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่ามันมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเอามาบอกเหตุผลแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆเนี่ยดู damage กันนะครับผมโอเคสวัสดีครับ